โอ้ยยังหนีไม่รอดยังหนีไม่รอดอีกร้อยเมตรสุดท้ายอีกร้อยเมตรสุดท้ายนะครับยังไม่แผ่วยังไม่แผ่วนะครับยังปิดยังเหยียบคันเร่งยังเหยียบยังไล่ตีไล่ตีตียังไงอีกไม่ยังไม่หมดแรงก็นะครับซายังไงสะดุดนะครับ
เทียบขยายสายตามาคู่นี้ครับตามตารางการแข่งขันครับ เที่ยวที่ยี่สิบเอ็ดครับ สายบีครับ ร่องน้ำแดงครับฝั่งคันนี้เพชรภูคำ ร่องน้ำน้ำเงินครับฝั่งขนุนเจ้าแม่คำไหลครับ เรือทั้งสองลำ เกาะผวาเข้าหาทุ่นครับ อยู่ในช่วง แต่งเรือแล้วครับ ด้วย ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับพี่แดงมาดูคู่นี้ครับคู่ที่ยี่สิบตามตารางการแข่งขันมาดูความนี้ดีครับเพราะว่าคู่นี้น่าสนใจซะเหลือเกินเอาละครับมาดูครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเอาเพชรภูคำเพชรภูคำเรือไม่ธรรมดาจากบ้านท่าวารีไอ้หนุ่มเมืองไอ้หนุ่มเมืองมะพร้าวหอมมาเจอใครไม่เจอเจอร่องน้ำสีน้ำเงินเรือดีเรือดังจากบ้านน้ำแพงอัตราลงในน้ำของเจ้าแม่คำไหลเอาไว้เที่ยวนี้ดาดาบี้แบบในเที่ยวแรกมาดูใครดีใครถูกใครหมดใครไปมาดูซิว่าตอนนี้ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างพายเพชรภูคำบอกว่าบอกว่าเป็นเจ้าเป็นเจ้าประจำของสนามแห่งนี้ในเมื่อในเมื่อเจ้าแม่คำไหลก็เช่นเดียวกันแล้วครับเอาเลยเสียท้ายเล็กน้อยเบียดทุ่นเบียดทุ่นมาดูซิว่ามาดูซิว่าไอ้หนุ่มจากบ้านน้ำแท่งอัตราลงในน้ำเจ้าแม่คำไหลจะบี้ทันหรือไม่ทัน
โอ้ยไปถึงครึ่งทางแล้วไปถึงครึ่งทางแล้วยังหัวเรือยังเสมอกันเสมอกันเสมอกันนะครับว่าแล้วว่าแล้วนะครับเจ้าแม่คำไหลก็จะหนีหนีไปให้ไกลหนีไปก็จะหนีไปรอดหรือไม่แต่ครูคำบอกว่าจะหนีไปรอดจดกันหรือไม่อีกสองร้อยเมตรสุดท้ายอีกสองร้อยเมตรสุดท้าย
ว่าแล้วว่าแล้วเหลือประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายบอกว่าเพชรภูคำเพชรภูคำล่องน้ำแดงบอกว่าไล่ขุนไล่มี่ไล่ฉอล้อล้อเริ่มกอดขอเริ่มกอดขอเจ้าแม่คำไหลบอกว่าเริ่มตีตื้นขึ้นมาเริ่มตีตื้นขึ้นมาว่าแล้วว่าแล้วเทพเทพเพชรภูคำเพชรภูคำบอกว่าสิงห์หลายจากอุบลจากอุบลว่าแล้วเริ่มกอด เริ่มกอดขอกอดคอจะนับคอได้หรือไม่ได้ว่าแล้วมีสูงก็ต้องมีต่ำมีดำก็ต้องมีขาวแต่ทีนี้แน่เพชรภูคำพลิกหนีแล้วจ้า
โอ้ยยังหนีไม่รอดยังหนีไม่รอดอีกร้อยเมตรสุดท้ายอีกร้อยเมตรสุดท้ายนะครับยังไม่แผ่วยังไม่แผ่วนะครับยังปิดยังเหยียบคันเร่งยังเหยียบยังไล่ตีไล่ตีตียังไงอีกไม่ยังไม่หมดแรงก็นะครับซายังไงสะดุดนะครับวิดีโอสะดุดแล้วยังยังไม่มาถึงเส้นชัยครับอีกเยี่สิบเมตรสุดท้ายอีกยี่สิบเมตรไหลเข้าไปไหลไหลไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับเพชรภูคำ ร่องน้ำแดงเพชรภูคำเป็นเรือชนะครับ คู่ต่อไปคู่ที่ ยี่สิบสอง ตามตารางการแข่งขันกรรมการเรียกเรือร่องน้ำแดง พรพ่อภูดิน
พ่อผู้ดินเก็บเรือแล้ว
ร่องน้ำน้ำเงิน เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้า ไหลเข้ามาแล้วครับ
นั่นพ่อผู้ดินก็พายมือ
ครับก็เอาเป็นว่าเที่ยว ยี่สิบสอง นี้นะครับ พรพ่อภู